สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาพบกันกับอีแตนอู่โชคอนันต์รถเกษตรไทยแลนด์ชัยภูมินะคะ วันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งคิวงานที่เราจะส่งมอบให้กับทางลูกค้าที่อำเภอท่าคันโทจังหวัดกาฬสินธุ์นะคะสำหรับคันนี้จะเป็นตัวอีแตนหกล้อใจแอนบิ๊กไม่ดัมนะคะ เป็นตัวเครื่องยนต์ของคูโบต้า แซด ที หนึ่งห้าห้า ค่ะสำหรับคันนี้นะคะ ก็จะเป็นระบบเบรกลมพวงมาลัย power ชุดคานหน้าเพลาท้ายของ Isuzu หนึ่งร้อยสิบ เกียร์ Mazda ห้า เกียร์พร้อม slow นะคะ แล้วก็ตัวกระบะนะคะ ลูกค้าเลือกเป็นกระบะอลูมิเนียมนะคะ ซึ่งกระบะของเขาจะมีความกว้างอยู่ที่หนึ่งเมตรแปดสิบห้า ยาวอยู่ที่สามเมตรสิบ ความสูงอยู่ที่หนึ่งเมตรแปดสิบค่ะ อ่ะขอโทษค่ะหนึ่งเมตรสี่สิบนะคะ แหนบใช้แหนบเจ็ดเซนของใหม่นะคะ โครงคัสซีเหล็กรางน้ำขนาดห้านิ้วค่ะ ยางหน้าหลังเจ็ดร้อยขอบสิบห้าค่ะ และอีแตนอู่โชคอนันต์นะคะ สามารถซื้อได้ทั้งระบบเงินสดซื้อผ่านธกสและแบบแบ่งจ่ายสองงวดค่ะ พร้อมบริการดีๆหลังการขายรถมีปัญหาเรา service ให้ถึงที่นะคะ ที่หนึ่งปีเต็ม หากท่านใดสนใจก็สามารถโทรเข้ามาสอบถามพูดคุยได้ที่ ศูนย์ แปด เจ็ด แปด เจ็ด สี่ สอง ศูนย์ สี่ ศูนย์ และ ศูนย์ เก้า หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง แปด เจ็ด ศูนย์ ศูนย์ ห้า อีแตนอู่โชคอนันต์รถเกษตรไทยแลนด์ชัยภูมินะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ